อานิสงส์ของการรักษาศีล โดย พุทธทาสภิกขุ ข้อสุดท้ายที่ต้องพูดก็ไม่มีอะไรนอกจากอานิสงส์ของศีล จะบอกอานิสงส์กันเสียสักหน่อย หัวข้อสำหรับพูดว่าหลักปฏิบัติเรื่องศีล แล้วทำไมมาบอกอานิสงส์ ก็เพราะว่าอานิสงส์นั้นคือกำลังใจ กำลังใจให้เกิดการปฏิบัติ ถ้าไม่มองเห็นอานิสงส์แล้ว มันท้อแท้ ฉะนั้นการรู้อานิสงส์ของศีลไว้นี้ มันช่วยให้เกิดกำลังใจในการปฏิบัติ สำหรับอานิสงส์อย่างเดียวกันอีก ขึ้นอยู่กับข้อที่ว่า ศีลชนิดไหน ศีลประเภทไหน ในเมื่อมีศีลหลายชนิด อานิสงส์ของศีลก็ต้องมีหลายชนิด ศีลประเภทอาทิพรหมจรรย์ คือตัวศีลประธานนี้ ก็ทำให้แน่วแน่ มั่นคง ปลอดภัย ศีลอภิสมาจาริกาสิกขา หรือศีลประกอบนั้น ก็ทำให้ดูงาม เหมือนกับเรามีเสาปักเป็นหลักปักมั่นคงแล้ว มันก็พอแล้วสำหรับความประสงค์ในการรักษาศีล แล้วทำไมจะต้องไปทาสีให้สวย ก็เพราะว่ามันน่าดูกว่า จึงทาสีให้สวย บ้านเรือนก็เหมือนกัน ทำด้วยอิฐ ด้วยหิน ด้วยคอนกรีต มันก็พอแล้ว ทำไมต้องไปทาสีให้สวย ก็เพราะว่าเพื่อให้มันประกอบขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ในเรื่องความสวยงาม ฉะนั้น เรารักษาศีลประทาน เพื่อให้อยู่ได้แท้จริง รักษาศีลประกอบ เพื่อให้ดูสวย หรือถ้าจะมองกันว่า ทาสีบ้านเพื่อกันปลวก อย่างนี้มันก็อยู่ในการช่วยเหลือศีลประทานด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นในบางกรณี ศีลประกอบนี้ช่วยสนับสนุนศีลประทาน นี้คืออานิสงส์ของศีล ทีนี้เรามาดูกันต่อไปถึงศีลสองประเภทใหญ่ๆคือ ศีลที่เป็นไปเพื่ออุปธิ และศีลที่ไม่เป็นไปเพื่ออุปธิ ศีลประเภทที่เป็นไปเพื่ออุปธิ ยังต้องแบก ยังต้องเหนื่อย ต้องหนัก อะไรอยู่มาก อย่างนี้คือศีลโลกิยะ ศีลอะไรเหล่านี้ อานิสงส์ของมันก็เห็นชัดๆอยู่แล้ว เห็นได้จากวัตถุประสงค์ หรือว่าความจำเป็นที่เราจะต้องมีศีลนั้น ศีลประเภทนี้ก็ทำบุคคลแต่ละคน ให้สวย ให้หอม ให้ดี ให้เด่น ให้รวย ให้กว้างขวาง ในโลกนี้ และในโลกอื่น ศีลมีกลิ่นหอมฟุ้งทวนลมไป มีคำพูดที่พูดกันอยู่เสมอว่า ดอกไม้มีกลิ่นหอม แต่ไม่ทวนลมได้ ส่วนศีลทวนลมได้ นี่เขาอุปมาเป็นกลิ่นหอม หรือสวยก็เหมือนกัน สวยอย่างที่ว่าประดับเพชรพลอย อย่างนี้ก็อย่างเด็กอมมือ ถ้าสวยแท้จริง ก็สวยอย่างความมีศีล มีความดี มีความเด่น อยู่สบายในโลกนี้ และโลกอื่น ศีลทำให้บุคคลเป็นอย่างนี้ และทำให้สังคมนี้ จะเป็นสังคมเล็ก สังคมใหญ่ก็ตามเถอะ มีสภาพน่าเลื่อมใส อยู่กันได้ด้วยความสงบสุข สามัคคี อานิสงส์ของการไม่เบียดเบียนกันนั่นแหละ คืออานิสงส์ของศีล มองดูกันด้วยสายตาแห่งความรัก เข้ากันได้สนิทเหมือนกับน้ำกับนม นี้เป็นสำนวนบาลี พรรณนาอานิสงส์ของการมีสังคมมีศีล เดี๋ยวนี้เรามองตากันด้วยความระแวง ความกลัว ความเกลียด เพราะไม่มีศีลกันทั้งสองฝ่าย หรือมีศีลฝ่ายเดียว ก็ยังมองตากันด้วยลักษณะนี้ ระแวง เกลียดกลัว อิจฉาริษยา ใครก็ไม่รู้ และก็เข้ากันไม่ค่อยจะได้ ขัดขวางกัน เพราะความมีศีลไม่เหมือนกัน หรือไม่มีศีลเลย นอนไม่ต้องปิดประตู นี้ก็เป็นคำโบราณมาก มีในบาลี นอนไม่ต้องปิดประตู ให้ลูกน้อยเต้นรำอยู่บนอก อะไรในทำนองนี้มีมากเหลือเกิน ที่เป็นอานิสงส์ของการไม่เบียดเบียน คนที่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องระแวงใคร นอนไม่ต้องปิดประตูบ้าน หรือบ้านไม่ต้องทำประตู นี่ศีลประเภทโลกียะ ที่ประกอบด้วยอุปธิ มันก็ได้มาก ได้เพียงเท่านี้ คือให้อยู่กันเป็นผาสุกทั้งโดยส่วนเอกชนและสังคม ศีลประเภทนิรูปธิกา คือไม่ประกอบด้วยอุปธิ ศีลชนิดนี้ส่งไปทางสมาธิ ปัญญา มรรค ผล นิพพาน ดังนั้น คนบางคนเขาปฏิบัติศีล รักษาศีล ประเภทนิรูปธิกา ไม่ต้องการสวรรค์วิมาน ไม่ต้องการดีเด่นในสังคม ต้องการให้หมดกิเลสเร็วๆ ฉะนั้นมีศีลเมื่อไร ก็เป็นการบังคับกิเลส จากภายนอกเข้าไปทันที กิเลสถูกบังคับจากภายนอก แล่นเข้าไปภายใน ก็ถูกสมาธิ ถูกปัญญา ฟันตัดฟันเอาอีก มันก็เลยตายหมด ศีลนี้ล้อมหรือต้อนกิเลสเข้าไปให้จนมุม ให้สมาธิกดหัวเอาไว้ ให้ปัญญาเชือดคอให้ขาด กิเลสมันก็ตาย รักษาศีลในรูปนี้ โดยความมุ่งหมายอย่างนี้ เป็นนิรูปธิกา มีอานิสงส์เพื่อมรรคผลนิพพาน นี่อานิสงส์โดยหลักใหญ่ใจความ มันก็มีอยู่อย่างนี้ โดยรายละเอียดก็ไปแจงดูก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้โลกไม่มีสันติภาพ เพราะว่าโลกไม่มีศีล โลกปัจจุบันนี้ไม่มีศีล จึงไม่มีสันติภาพ โลกปัจจุบันนี้ขาดศีล ไม่มีศีล ทำลายศีลทุกข้อเลย นี่พูดโดยส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคน ยกเว้นส่วนน้อย ทีนี้ส่วนใหญ่นั้นเป็นโลกที่ไม่มีศีล แล้วเดือดร้อนอยู่ทุกหัวระแหงอย่างที่เห็นเห็นกัน ไม่ต้องเชื่อคนอื่น เห็นได้ด้วยตนเองว่า โลกกำลังไม่มีสันติภาพ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จะร้อนระอุยิ่งขึ้น จะเอียงไปทางมิคสัญญีมากขึ้น เพราะฉะนั้นขออ้อนวอนว่า ทุกคนจงมองดูข้อนี้ แล้วเปลี่ยนให้มันกลับหลังให้มามีศีล แล้วโลกก็จะมีสันติภาพ ตัวเองก็มีสันติภาพ นี่คืออานิสงส์ของศีล ไม่ต้องพูดอะไรให้กันให้มากไปกว่านี้แล้ว สรุปก็คือว่า ศีลคือปกติภาวะตามธรรมชาติ ธรรมชาติกำหนดให้ และเราก็ยอมรับเอามาตั้งเป็นหลักปฏิบัติ เพื่อกำจัดเสียซึ่งความโกลาหล วุ่นวาย ไม่ปกติ เพราะว่าเราทนไม่ได้ต่อความทุกข์นั้น แล้วก็ปฏิบัติศีลด้วยกำลังใจ ระมัดระวังสังวร แล้วก็ปฏิบัติศีลด้วยกำลังปัญญา รักษาความบริสุทธิ์อย่างเดียว แล้วก็รักษาศีลด้วยกำลังของสุญญตา ตั้งไว้แต่จิตที่ปราศจากตัวกู ของกูเท่านั้น แล้วศีลก็มีสมบูรณ์ หล่อเลี้ยงศีลไว้ด้วยหิริโอตตัปปะ ขันติ โสรัจจะ อะไรอย่างที่ออกชื่อมาแล้ว แล้วก็จะได้รับอานิสงส์อย่างนี้ ถ้าอยากอยู่ในโลก ก็สวยหรูตามแบบที่อยู่ในโลก ที่อยากจะออกจากโลก ก็จะได้อยู่เหนือโลก ทุกอย่างทุกทาง ถ้ามีศีลแล้วอยู่ในโลก ก็อยู่อย่างสันติ อยู่อย่างสงบ ถ้าพ้นไปจากโลก เหนือโลกได้ก็เหนือ เหนือที่จะกล่าวว่าเป็นอะไร เหนือบุญเหนือบาป เหนือดีเหนือชั่ว เหนือสุขเหนือทุกข์ เหนือไปทั้งหมด นี่คือความหลุดพ้น ความรอดออกไปได้ จากสิ่งผูกพัน ทั้งอย่างเลว และอย่างดี หรือถ้าเรายังชอบสิ่งผูกพันอย่างดีอยู่ ก็รักษาศีลให้ดีๆ ให้ได้อยู่กับสิ่งผูกพันอย่างดี อย่าให้ตกไปฝ่ายชั่ว เป็นอบาย เป็นนรก อยู่กันอย่างดีๆ พอทนได้ แต่ก็แบกของหนัก นี้มันช่วยไม่ได้ เมื่อต้องการจะมีอะไร มันก็ต้องแบก เมื่อแบก มันก็ต้องหนัก แม้แบกของดีๆ อย่างเพชรอย่างพลอย ก็หนัก จนกว่าจะเบื่อ เบื่อแล้วก็รักษาศีล ประเภทที่เป็นวิวัคคามินี ออกไปจากความวนเวียนอยู่ในโลก นั่นคือการบรรลุมรรคผลนิพพาน ศีลทำให้อยู่เป็นสุขในโลกนี้ และโลกอื่น แล้วทำให้ขึ้นพ้นเหนือสุข เหนือทุกข์ เหนือโลก โดยประการทั้งปวง แล้วตลอดเวลานั้น มีความงามทางวิญญาณ มีความหอมทางวิญญาณ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าชัง ไม่น่าเบื่อ ไม่น่าระอา ขอให้ท่านทั้งหลาย มีความเข้าใจในเรื่องศีล และหลักการปฏิบัติ เกี่ยวกับศีลวัตรในลักษณะที่กล่าวมานี้ จงทุกๆคนเถิด